นี่นะครับคือโช้ค YSS G-SPORT สำหรับ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาโช้คที่ดีกว่าโช้คของเดิมที่ติดรถมานะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ YSS G-SPORT นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่ปรับ rebound ได้นะ แล้วเนี่ยเขามีมาพร้อมกับสปริงสองชุดนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะที่เพิ่งยกไปเมื่อกี้นี่ตัวนี้แหละ มาพร้อมกับสปริงสองชุด สปริงสองชุดคืออะไร สปริงที่เขาติดมาเนี่ยเขาจะสามารถใช้กับคนที่น้ำหนักประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า ได้นะ แต่ถ้าเป็นคนที่หนักกว่านั้นอย่างเช่นแอดมินเป็นต้น หนัก เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็มีสปริง Heavy Duty ให้อีกชุดหนึ่งนะครับ แถมกันไปเลยทุกคู่นะครับของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่น G Sport ขึ้นไปนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ ในกล่องนะครับของโช้ค YSS G-SPORT นะครับ นี่ ในกล่องเปิดมานะครับ จะเจออุปกรณ์ภายในกล่อง ซึ่งจะเป็นพวกใบรับประกันต่างๆ นี่เดี๋ยวแอดมินมาแกะให้ดูกันอีกทีนะครับอ่ะอย่างต่อมานะครับ เราก็จะเจอพลาสติกสองชิ้น ซึ่งเอาไว้กันกระแทกไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะเจอกับตัวโช้คนะครับ นี่มาเป็นคู่เลย โช้ค เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้จะเป็น Black Series นะครับ ก็ Black Series คืออะไร ก็คือดำล้วนนั่นเองนะครับ แกนดำ สปริงดำ แล้วก็กระบอกตรงนี้กระบอกแก๊สก็สีดำนะครับ สปริงที่ให้มาของตัว Heavy Duty ก็สีดำเหมือนกันนะครับ สวยงามมากๆ นี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเอากล่องลงไป จะได้เห็นของชัดๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นโช้คสำหรับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะ ตัวนี้เป็น G Sport จะอยู่ในตระกูล Top Line นะครับของ YSS ส่วนสเปคนั้นนะจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย สเปคอย่างแรกนะครับ ความยาว ความยาวก็คือเท่าของเดิมนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยวัดจากไหน คือวัดจากหูบนตรงนี้นะครับ ไปจนถึงหูโช้คด้านล่างตรงนี้นะครับ ยาว สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตร หรือว่า สามสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ขนาดลูกสูบของโช้คนะครับ อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ลูกสูบโช้คอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ขนาดแกนโช้คนะครับ อยู่ที่ สิบสองมิลลิเมตรนะครับ แกนโช้ค สิบสองมิลลิเมตรเนี่ยเลือกมาเพื่อความนิ่มแล้วก็สบายในการขับขี่นะครับ ส่วน feature มีอะไรบ้าง ปรับได้อะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือปรับ preload นะครับ preload ของเขาเนี่ยจะปรับแบบขันเกลียวนะครับ ซึ่งจะทำให้การปรับ preload เนี่ยละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็การปรับ rebound นะครับ หรือว่าการคืนตัวของโช้คนะครับ สามารถปรับได้ สามสิบ ระดับนะครับ โดยที่โรงงานเนี่ยเขาจะปรับมาให้ประมาณ สิบหก ระดับนะครับ เขาจะปรับมาให้สำหรับการใช้งาน หนึ่ง คนนะครับ ที่น้ำหนัก หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า เลยนะครับ ใครอยู่ใน range เนี้ยอาจจะไม่ต้องปรับเลยก็ได้นะ หรือว่าถ้าพอใจยังไงอ่ะลองไปปรับเล่นกันดูก็ได้ ปรับแล้วก็ลองขับขี่ใช้งานกันดูละเอียดมากๆนะครับ นี่ แล้วมาดูอย่างต่อไปนะครับ ของแถมไม่ดูไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะ มีของแถมเป็นสปริงอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนสปริงได้ นี่โช้คที่สามารถเปลี่ยนสปริงได้ด้วยตัวเองนะครับ เขาจะมีบ่าตรงนี้เขาจะมีร่องไว้ให้เปลี่ยนสปริงได้นะครับ เป็นสปริง heavy duty นะ นี่ มาดูกันเลย สปริง heavy duty นะครับ นี่หน้าตาจะคล้ายๆของที่ติดมานะครับ นี่คือสปริง heavy duty นะ นี่เอาออกมาให้ดู เอามาวางเลย นี่สปริง heavy duty นะครับ สปริงที่ใช้งานหนักนั่นเอง นี่เลย สปริง heavy duty นี่ความยาวเท่ากันนะครับ สปริงเนี่ยจะมีความยาวที่เท่ากัน นี่นี่ขนาดสปริงความยาวจะเท่ากัน ตัวเนี้ยมันโดน preload กดลงนะ เราก็เลยจะรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่า แต่จริงๆมันเท่ากันนะครับ นี่ นี่นะครับ สปริงความยาวอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ หรือว่า ยี่สิบเจ็ด เซนนั่นแหละ สปริงนะครับ สปริงเป็นแบบ progressive ทั้งคู่นะครับ เน้นความสะดวกสบาย ความนุ่มนวลในการใช้งาน แต่ก็ยังยึดเกาะถนนอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันอย่างต่อไปนะครับ ของในกล่องมีอะไรบ้าง ที่เป็นพวกในถุงนี้นะครับ ที่เขาจะให้มา อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ คู่มือการใช้งานเนี่ยจะบอกเราหลายๆอย่างนะ พวกการปรับ preload การปรับ rebound นะครับ แนะนำการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ อย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่เลย ใบรับประกันนะครับ นี่เลย ใบรับประกันโช้คของแท้นะครับ ตัวนี้ซื้อไปปุ๊บสามารถลงทะเบียนรับประกันได้เลยนะครับ ตัวเลขรหัสสินค้าจะอยู่บนนี้นะครับ กับหมายเลขสินค้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน หมายเลขสินค้าก็คือ serial number นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ serial number เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ของรุ่นนี้นะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการลงทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวแอดมินทำคลิปแยกมาสอนดีกว่าว่าลงทะเบียนแต่ลงทะเบียนง่ายมากๆครับ อย่างต่อมาสติกเกอร์นะครับ YSS เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์แถมกันให้ทุกรุ่นเลยนะครับ สติกเกอร์รุ่นละ สอง ตัว นะครับ สติกเกอร์ สอง แผ่นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์ปรับ preload นะครับ มี หกเหลี่ยมเบอร์สามมาให้เพื่อคลายเกลียวตัวหนอนที่จะได้ปรับ preload ได้นะครับ นี่แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เอาไว้ปรับ preload ก็จะปรับ หมุนเข้าหรือออกนะครับ ตามความต้องการของเรา แนะนำนะครับวิธีการปรับ preload ให้นำ marker นะครับ มาขีดไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเราหมุน preload ไปแล้วกี่รอบนะครับ เพราะมันเป็นเกลียวนะครับ ถ้าหมุนด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่รู้ แนะนำให้มี marker มาช่วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือน็อตถูโช้คด้านล่างนะครับน็อตถูโช้คด้านล่างเนี่ยของ YSS สำคัญยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าน็อตอะไรก็จะมาใส่ได้นะครับ ถึงเบอร์จะเท่ากันนะครับ เพราะว่าน็อต YSS เนี่ยเขาจะทำเกลียวมาพอดีสำหรับการใส่โช้คของ YSS นะครับ จะทำให้โช้คเนี่ยเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยให้ตัวได้เล็กน้อยนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการใส่โช้คเนี่ยจะต้องให้ตัวได้เล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าขันเอาแน่นเข้าว่านะครับ แค่ ขันแค่สุดเกลียวของตัวนี้เท่านั้นนะครับ นี่สมมติว่าโช้คนะครับทำงานอยู่นะครับ ถ้าเราขันเกลียวแน่นเกินไปโช้ค แรงก็จะลงไปที่หูบนและหูล่างนะครับ หรือถ้าในกรณีนี้ก็คือหูล่างนะครับ ก็จะทำให้โช้คไม่มีการให้ตัวนะครับ ก็จะ แข็งอย่างนี้แรงก็จะไปอยู่ตรงข้างล่างทำให้หูโช้คอ่ะเกิดความเสียหายได้นะครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็สามารถเคลมได้เลยนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะ ปัจจุบันนะครับ แปดพันสองร้อย บาทได้อะไรบ้าง มีโช้ค มีสปริงอีกคู่หนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะครับ เพียง แปดพันสองร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ มีลดราคา ใครสนใจลองทักไปที่ลิงก์ที่แอดมินลงไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือแถมเสื้อนะครับ จะเป็นเสื้อแบบที่แอดมินใส่อยู่เลยนะ เสื้อ YSS แท้นะครับ เมื่อสั่งซื้อโช้ค เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การรีวิวโช้คหรือว่าจะเป็นอะไรอื่นๆนะครับ หรือว่าอยากดูรีวิวโช้คตัวไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ แล้วก็ถ้าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากดูรูปเลย สามารถทักมาในเพจได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ